ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายจีนฟังเพลิน by เฟยเทียนวันนี้นิยายเรื่องย้อนเวลาป่วนฉางอันมาต่อตอนที่ 14 ให้แล้วค่ะ ป่วนที่ 14 ลอบออกจากจวน ทันทีเมื่อสองแม่ลูกกลับถึงจวนหลังจากหยุนจิงยอบกายคำนับมารดาเพื่อกล่าวลาเด็กหญิงก็เดินลิ่วๆกลับเรือนของตนโดยมีบ่าวรับใช้ตามติดมาไม่ห่าง และเมื่อเจ้าตัวก้าวเท้าเข้าสู่ภายในห้องชั้นในพวกเจ้าออกไปเถอะข้าอยากอยู่คนเดียวบ่าวรับใช้ไม่มีใครกล้าขัดแม้แต่เท้าจูคนสนิทของนางอวินซิงเจ้าอยู่ไหนทันทีเมื่อเสียงประตูปิดลงเด็กหญิงก็เรียกหาคู่หูตัวจิ๋วทันที รออยู่ไม่นานเสียงกระพือปีกเบาๆก็แว่วเข้ามาให้ได้ยินเจ้ามีสิ่งใดอย่างนั้นหรือเยว่านกชิงเหนียวบินมาเกาะบนไหล่ของนางเอียงคอถามด้วยดวงตากลมโต ข้าคิดว่าวันพรุ่งช่วงฟ้าสางข้าจะไปพบท่านตาท่านยายที่จวนเพราะข้ามิสามารถนั่งรออย่างใจเย็นได้หยุนจิงบอกในสิ่งที่ตัวเองคิดออกมา ข้ารู้ว่าเจ้าใจร้อนแต่การจะออกจากจวนตามลำพังไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะอีกอย่างเจ้ารู้หรือว่าจวนที่เว่ยของตาเจ้าอยู่ที่ใดอวินซิงแย้ง หยุนจิงนิ่งงันไปเล็กน้อยก่อนที่นางจะทบทวนตามเนื้อเรื่องตามที่เหมยหลินเคยเล่าให้ฟังจวนที่เว่ยของท่านตาอยู่เขตตะวันตกเฉียงเหนือของพระราชวังซึ่งอยู่ห่างจากจวนของนางราว 5-8 ลี้ 2 5-4 กิโลเมตร สำหรับนางในร่างเดิมย่อมไม่ใช่ปัญหาแต่สำหรับร่างเล็กจ้อยของร่างนี้แต่เรื่องนี้ไม่อาจรอช้าก่อนที่เจ้าตัวจะถอนหายใจและพูดออกมาด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยว ข้าย่อมรู้อยู่แล้วส่วนหนทางจะออกจากจวนเรื่องนี้คงต้องรบกวนเจ้าอวินซิงมิใช่ว่าเจ้าบินสำรวจรอบจวนแห่งนี้จนทะลุปรุโปร่งแล้วหรอกหรือเจ้าสามารถบอกข้าได้หรือไม่ว่ามีทางไหนบ้างที่จะทำให้ข้าสามารถหลบการตรวจจับของเวรยามได้ อวินซิงกระพือปีกเบาๆพร้อมส่งเสียงคล้ายหัวเราะเจ้าช่างรู้จักใช้ข้าเสียจริงเยว่าก่อนนกตัวจิ๋วจะเอียงหัวอย่างครุ่นคิด ด้านหลังเรือนครัวเล็กมีช่องแคบที่เชื่อมต่อสามารถออกไปด้านนอกได้ข้าเคยเห็นบ่าวตัวเล็กอย่างเถาจูใช้ทางนั้นลอบออกไปซื้อขนมหลายครั้งหากเจ้าเลี่ยงสายตาผู้คนในยามเช้ามืดได้ข้าคิดว่าทางนั้นปลอดภัยที่สุด หยุนจิงพยักหน้ารับทันทีดวงตาของเด็กหญิงฉายแววแน่วแน่ดีข้าจะเตรียมตัวคืนนี้เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผน อวินซิงยังคงมองนางด้วยความกังวลแต่เจ้าจำไว้หยุนจิงการออกจากจวนแม้ในยามเช้ามืดก็ยังมีความเสี่ยงหากเจ้าถูกจับได้อาจสร้างปัญหาใหญ่ให้กับมารดาเจ้าและตัวเจ้าเอง หยุนจิงยิ้มบางพลางยกมือแตะตัวนกชิงเหนียวเบาๆข้ารู้ดีและข้าจะระวังตัวขอบคุณที่เตือนข้าข้าจะไม่ประมาท เด็กหญิงขยับตัวลุกขึ้นและเดินไปยังโต๊ะเล็กข้างเตียงหยิบถุงเงินที่บรรจุเงินเหรียญติดตัวไว้ก่อนวางมันลงในอาภรณ์ชั้นใน ข้าจะบอกเถาจูว่าไม่สบายและต้องการพักผ่อนห้ามผู้ใดเข้ามารบกวนจะได้ไม่มีใครสงสัยนางกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังอวินซิงพยักหน้าเล็กน้อยแผนนี้พอฟังขึ้นแต่เจ้าต้องมั่นใจว่าเถาจูจะไม่เผลอหลุดปาก ข้าไว้ใจเถาจูน้ำเสียงของหยุนจิงเต็มไปด้วยความมั่นใจทั้งนี้ในนิยายต้นฉบับได้กล่าวเอาไว้ว่าเถาจูกับอาหลันนั้นซื่อสัตย์และปกป้องนางจนตัวตายแม้นางจะยังไม่เชื่อมั่นเต็มร้อยทว่านางจำต้องเสี่ยง นางรู้ดีว่าข้าต้องการสิ่งใดและนางจะไม่มีวันทรยศข้า เมื่อเตรียมแผนทุกอย่างเสร็จสิ้นหยุนจิงเดินไปยังเตียงและล้มตัวลงนอนเปลือกตาปิดสนิทพร้อมกับความมุ่งมั่นที่คุกรุ่นในใจ อวินซิงกระพือปีกบินไปยังคานไม้เหนือเตียงของนางก่อนเอ่ยเสียงเบา ข้าจะอยู่ข้างเจ้าเสมอเยว่า ยามเช้ามืดเมื่อแสงแรกของวันยังไม่ปรากฏหยุนจิงขยับกายลุกขึ้นจากเตียงอย่างเงียบเชียบดวงตาของเด็กหญิงเปล่งประกายด้วยความมุ่งมั่น นางพยายามหาชุดที่ค่อนข้างคล่องตัวก่อนจะได้เสื้อชั้นนอกสีอ่อนกับกระโปรงตัวหนึ่งที่ไม่มีลวดลายมากนักก่อนจะมองขึ้นไปยังคานไม้ที่อวินซิงพักอยู่ ข้าอยากได้ชุดเด็กชายเจ้าตัวพูดพลางถอนหายใจยามองไปในหีบผ้าของตน ชุดเด็กชายอวินซิงเอียงหัวมองหยุนจิงพลางกระพือปีกเบาๆข้าคิดว่าชุดในหีบของเจ้าไม่น่าจะมีสิ่งที่เจ้าต้องการ หยุนจิงพยักหน้าถูกของเจ้าข้าก็เพียงแค่คิดว่าสิ่งนี้จะทำให้ข้าดูกลมกลืนมากขึ้นหากต้องพบเจอใครระหว่างทาง แต่เจ้าเป็นเด็กหญิงหากมีผู้ใดจับได้ว่าเจ้าแต่งกายเช่นเด็กชายอาจจะเป็นเรื่องใหญ่มากกว่าเดิมอวินซิงแย้งเสียงแผ่ว เรื่องนี้เจ้าไม่ต้องห่วงข้าย่อมมีวิธีของตัวเองแต่ตอนนี้คงจะต้องแต่งชุดนี้ไปก่อนหยุนจิงถอนหายใจเบาๆก่อนจะยกมือเก็บปอยผมที่ตกลงมาข้างแก้มพร้อมกับรวบผมทั้งหมดขึ้นเป็นหางม้าเฉกเช่นโลกก่อนและมวยขึ้นเป็นธงดังโงะ หลังเตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยเจ้าตัวก็ไม่ลืมหยิบถุงเงินขนาดเล็กติดตัวไว้ในกระเป๋าซ่อนด้านในเสื้อก่อนจะหันไป มองอวินซิง ข้าพร้อมแล้ว อวินซิงทำเพียงผงกหัวรับจากนั้นหยุนจิงจึงได้เปิดประตูห้องนอนของตนออก คุณหนูเหตุใดตื่นแต่เช้านักหล่ะเจ้ากะเถาจูที่นอนเฝ้าอยู่หน้าห้องของนางถามขึ้นด้วยน้ำเสียงงัวเงีย เถาจูเจ้าจงฟังข้าให้ดีน้ำเสียงของหยุนจิงค่อนข้างจริงจังจึงทำให้เถาจูหายง่วงเป็นปลิดทิ้ง คุณหนูมีอันใดหรือเจ้าคะแม้ว่าเถาจูจะอายุยังน้อยแต่ทว่านางค่อนข้างรู้ความเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากได้รับการฝึกอบรมมาจากไปซิน หยุนจิงพยักหน้าอย่างพึงพอใจเมื่อเห็นท่าทางของนาง ดังนั้นเจ้าตัวจึงได้เปิดเผยสิ่งที่ตัวเองจะกระทำออกมา แต่ใบหน้าของเถาจูลังเลกำลังจะเอ่ยค้าน เถาจูเจ้าฟังข้าเรื่องนี้ไม่อาจรอได้เจ้าจงทำตามที่ข้าบอกก็พอ เจ้าคิดว่าสามารถทำได้หรือไม่หยุนจิงเอ่ยตัดบทด้วยใบหน้าแน่วแน่ ข้าตกลงเจ้ากะคุณหนูโปรดวางใจเถาจูจะไม่ให้ใครรู้เรื่องโดยเด็ดขาดเด็กหญิงร่างผอมรับปากเสียงหนักหลังจากครุ่นคิดตามที่ผู้เป็นนายบอก เด็กดีข้าไปไม่นานก็กลับโดยปกติก็ไม่ใครมีคนสนใจข้าอยู่แล้วดังนั้นจึงไม่น่าจะมีปัญหาหยุนจิงพูดด้วยรอยยิ้มก่อนที่ร่างเล็กๆของเธอจะหันหลังและกลืนไปกับความมืดตามเส้นทางที่นกชิงเหนียวบินนำการเคลื่อนไหวของเด็กหญิงเต็มไปด้วยความคล่องแคล่วว่องไวฝีเท้าของนางราวกับแมวจนแม้แต่หัวหยุนที่มาปฏิบัติหน้าที่รู้สึกสนใจ ก่อนที่เขาจะเริ่มเคลื่อนตัวตามเงาร่างเล็กของเด็กหญิงที่มีอายุน้อยกว่า7 ปีไปอย่างเงียบงันโดยทิ้งระยะห่างให้เหมาะสมเพื่อไม่ให้นางรู้ตัว เมื่อหยุนจิงวิ่งมาถึงช่องที่อวินซิงพูดให้ฟัง นางก็รีบมุดตัวออกจากกำแพงตรงช่องนั้นทันทีท่ามกลางความรู้สึกสงสัยระคนใคร่รู้ของหัวหยุนที่เจ้าตัวใช้วิชาตัวเบากระโดดข้ามกำแพงและเหยียบไปบนกิ่งไม้ที่ทอดยาวมาตรงหน้า สองตาของเด็กชายยังคงมองตามร่างเล็กของหยุนจิงที่กำลังวิ่งตรงไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของจวนหลี่แม้ว่าหัวหยุนจะรู้สึกกังขาในการกระทำของนางกระนั้นเขาก็ยังคงตามติดเด็กหญิงต่อไป หลี่หยุนจิงวิ่งไปตามเส้นทางในความทรงจำท่ามกลางแสงสลัวของแสงแรกที่กำลังจะโผล่พ้นขอบฟ้าใบหน้าของนางยังคงเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นระคนเด็ดเดี่ยว และในที่สุดเด็กหญิงก็พบกับประตูจวนสีแดงเข้มมีสิงโตหินหนึ่งคู่เฝ้าอยู่คนละด้านของประตูและเหนือบานประตูมีแผ่นป้ายเขียนด้วยตัวอักษรสีทองลายมือหนักแน่นว่าจวนไท่เว่ยตระกูลหลิว ซึ่งหากนางจำไม่ผิดในเนื้อเรื่องต้นฉบับบอกว่าป้ายหน้าจวนนี้เป็นลายพระหัตถ์ของฮั่นเกาจูปู่ทวดของฮั่นอูตี้ที่ท่านตาทวดของนางได้เป็นสหายร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่จนกระทั่งได้ใช้แส้เดียวกับราชวงศ์ หลี่หยุนจิงมองประตูจวนตรงหน้าด้วยแววตาเด็ดเดี่ยวหลังจากวิ่งมาถึงนางสูดลมหายใจเข้าปอดลึกเพื่อระงับอาการเหนื่อยล้าจากการเดินทางร่างเล็กพิงกำแพงเล็กน้อยเพื่อพักก่อนจะรวบรวมกำลังใจที่จะก้าวเข้าไปด้วยหัวใจอันเต็มไปด้วยความหวัง มือเล็กๆของนางกำห่วงหน้าประตูเอาไว้แน่นก่อนจะตัดสินใจเคาะลงไป3 ครั้งจนเวรยามที่อยู่ด้านในพากันมองหน้ากันด้วยยอความสงสัย เป็นผู้ใดมาเยือนน้ำเสียงของคนพูดเต็มไปด้วยความห้าวหาญดุดัน ข้าคือหลี่หยุนจิงบุตรีของหลิวอวีเฟยจบคำพูดของนางทหารยามนายนั้นรีบเปิดประตูทันที เจ้ามีหลักฐานใดหรือไม่ นายทหารผู้มีใบหน้าขึงขังเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงไม่ดังไม่เบาทว่าเนื่องจากเจ้าตัวเป็นทหารน้ำเสียงจึงค่อนข้างหยาบกระด้าง นี่คือป้ายหยกประจำตัวข้าหยุนจิงยื่นป้ายหยกประจำกายออกไปตามธรรมเนียม ใบหน้าของนายทหารผู้นี้แสดงความตกใจอยู่ชั่วครู่ก่อนที่เขาจะค้อมกายลงเล็กน้อยและเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงสุภาพมากกว่าเดิมทว่าก็ไม่ถึงกับนอบน้อม เรียนเชิญคุณหนูเข้ามาก่อนขอรับข้าน้อยจะให้คนไปตามนายท่านกับนายหญิง ขอบคุณท่านอาเจ้าค่ะใบหน้าชื้นเหงื่อของหยุนจิงเผยรอยยิ้มบางกอบกับท่าทางของนางทำให้นายทหารคนนี้นึกชื่นชมระคนเอ็นดู คุณหนูไม่ต้องสุภาพกับข้าก็ได้ขอรับข้าน้อยเป็นเพียงทหารรับใช้ในเรือนท่านเรียกข้าว่าจางไห่เถอะ สีหน้าของหยุนจิงเปลี่ยนไปเล็กน้อยทว่าก็ไม่อาจรอดพ้นสายตาของผู้ฝึกยุทธทั้งสองคนที่กำลังจับตามอง คุณหนูรู้จักข้าน้อยหรือขอรับชายวัยกลางคนถามด้วยความกังขาระแวดระวัง เรียนท่านอาตามตรงข้าเคยได้ยินท่านแม่เคยเล่าให้ฟังว่าท่านตามีผู้ติดตามที่จงรักภักดีอยู่สองคนและท่านตายังเห็นเขาทั้งคู่เปรียบประดุจดั่งญาติมิตรเจ้ากะหนึ่งในสองนามนั้นคือจางไห่สองคืออย่างงดวินข้าจึงประหม่าเล็กน้อยเมื่อได้ยินนามของท่านหลี่หยุนจึงไขว้นิ้วไว้ด้านหลังมองสบตากับผู้สูงวัยกว่าด้วยดวงตาใสซื่อ ซึ่งท่าทางของนางแม้ว่าฮัวหยุนจะไม่เข้าใจกระนั้นเด็กชายก็สามารถรู้สึกถึงความเจ้าเล่ห์ของคนเด็กกว่าได้ไม่ยาก ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะอย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะหรือสามารถสนับสนุนได้โดยการกดสมัครสมาชิกค่ะ